นี่ครับผมพี่น้องมื้อนี้ยักเบ็ดครับ
เบ็ดอะไร
เบ็ดปลาไหลครับมื้อนี้
อันใหญ่พาลุย
อืม พาแหน่พาลุย แต่ว่าลูกน้องบ่มีคนลุย
น้องของไก่บ่
ลูกน้องออกไกล บ่แม่นครับมื้อนี้มันก็มีเมื่อยมีพักผ่อนกันแหน่ล่ะครับพี่น้อง ต้องมีเมื่อยมีหยังกันแหน่ เฮ็ดคลิป เฮ็ดซุมื้อซุมื้อมันก็ มีหยังกันแหน่ล่ะครับ นี่ครับมื้อนี้มายักเบ็ดไปใส่ ปลาไหล
โฟมเบ็ดโฟม
หรือว่าเอี่ยน เบ็ดโฟมครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องสุดจัด นะครับขออนุญาต ใส่โฟม เอาเบ็ดใส่โฟมก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง
คนไหนวะวะ
เบ็ดปลาไหลเฮามื้อนี้
พี่ชายคิดมัน
นี่หมวกพ่อใส่ละบิ๊ก
หมอตาว่าเหลียวมา
อ๋อ
นะครับเบิ่งผลประกอบการเป็นจั่งใดมื้อนี้ เบ็ดปลาไหล ใหญ่ขี้เดียน
โอ้
เบ็ดโฟม
เป็นยังไงเด้อ
ฝนก็สิตกพี่น้อง บรรยากาศบ่ดีเลยมื้อนี้ มื้อนี้ก็เลยปื้อๆบรรยากาศบ่ค่อยดี
ตาอีตาจำหมู่บ้านได้บ่
โทรศัพท์
อยู่บ้าน
จำ
บ่เด็ดอีตาโดดน้ำ
ยังอ่ะ โอ้ยมาหาเกียรติ
อ่ะ
ยศเดี๋ยวได้ยศ
เอ้ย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  โก้ หยุด
หางใส่ก็แตก
ก็ได้พูดพ่อได้ดิ
นี่ดิ
เฮ้ยอันนี้มันบูดนี่ บูดอีตาบ่ได้ช่วยบ่ว่าบ่เห็นนอนหน้าบ้านก็บ่เห็น
เฮ้อ
ว่าโย
ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ลมพัดสวยๆเลย เฮ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ อันจำมาคนเดียวครับมาใส่
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องผู้บ่าวไทยบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆวันนี้มาไทยเบ็ดเบ็ดป้อมบ่
เบ็ดปลาไหล
ว่ามันเบ็ดมันโฟม
เบ็ดป้อมเบ็ดโฟม
นี่ครับ
มากับพันไง
ทีมพันครับทีมพัน
พันมินมาได้มาครับงอแงยังบุ
ตอน
งอแงงงอแงง
ว่ามันเด็กน้อยเตะลมมองแล้วมัน
ตอน ตอนใส่บ่ได้ไทยครับฝนมันตกพี่น้อง
ฟ้าห้องฟ้าห้องฟ้าแห้ง
ฟ้าห้องมันแห้ง
เดี๋ยวเบิ่งตอนยาม
บ่ได้ไทย เดี๋ยวนี่เบิ่งตอนยามครับ
นี่พันพันเลยนี่
พันนิก
พันนิก
พันนิกหน่อย
พันนิกใส่จักหลัง
พันนิกใส่สิบห้าครับ
ใส่สิบห้า
พันจมูใส่จากหลัง
พันหมูใส่สามสิบ
โอ้แสดงว่าพันจำสัตว์ยี่สิบครับ พันหมูใส่สามสิบพันจำสี่สิบอันยี่สิบครับ
เออวีเอสวีเอส
ครับ วีเอสกัน
สองเดือน สามเดือน
ไปได้หลายกว่ากัน
นี่ครับ
ไหนไหนนี่เขาว่าเขาว่าไม้เด็ดไม้เด็ด
ผู้ใด นี่
ไม้เด็ดเขาว่า
<laughs> นี่ครับเสื้อพันหน่อยครับมื้อนี้ พันหน่อยว่าไม้เด็ด น้องเบิ่งครับผู้ใดได้หน่อยโตสั่ง <laughs>
มี มีข้องให้ตูนความ
น้องน้ำบักใหญ่
น้องน้ำใหญ่ครับ <laughs> ไอ้ตน ตนแท้ครับ
โอ้ได้มาแคมปิ้งอยู่นี่สุดยอดเลยเนาะ
เมียน
เดี๋ยวพาไปบ้านดอนโน้นดีๆพักูหมองพักแรมดีๆเลยหมองโน้นน่ะ
คุณครับใส่ลงไปพ น ซื้อพุ่น
ตรงกลางตรงกลาง
ก็รอส้มกัน
ให้เฮาเริ่มยามได้เลย
เดี๋ยวรอส้มกันครับผมตอนยามครับ
อ่าพาพยายามห้องท่านนิกครับท่านนิก
ฮ่าฮ่าทางไหนของมึงอ่ะนิก
เด็ดเขาว่า
เอาไป
โอ้โหไม้เด็ดเจ้า โอ้ไปย่างเดียวก็ถ่ายได้ปะ เนี่ยหลอน
เงี้ยหลอนมาสั่นว่า
ตายแล้ว
สายเงี้ยหลอนครับผม สายเงี้ยหลอนครับ
ยึดถือว่ามึง
พี่พี่ของเขาทางนี้ปะ
ฮะ
นี่ของเขาใส่ขึ้นไปนี่ เฮ้ยโมเมนต์โมเมนต์ใส่ไปนี่ละ แม่นบ่
เดี๋ยวมึงอย่างมันยำจิ้มหาลังมือ
อืม
คุณมันก็ไปสวดเห็นพี่แชมป์คือเก่าคือบ่อยากไปกับพี่แชมป์ก่อนโลด ไปสวดหากัน
เออยามมึงคอยไปพุ่นไปสอนหากันอยู่ห้อง
น้องไปสวดหากันนี่หมอแท้
ไป
เอาท่าน อย่างนี้แล้วให้พันนิกยามเดี๋ยวเฮาไปยามของพันแชมป์เดี๋ยวมันที่โดนคลิปที่โดนครับ
ไปครับ
เดี๋ยวกูต้องถอดเกือบเงิน
ไม่ต้องถอดพี่มันไปห้องนั้น เจ้าระวัง เจ้าถอดเกลือไปหยัง ฮะจำว่ากระปู มันนี่กินปลา
อันไหนกินได้กูจับใส่ถุงมาดิ
ไปครับพี่น้องครับ ไปชมครับ นี่ครับของบ้านจำ
โอ้เดี๋ยวผมที่ใส่ให้พันแชมให้พันแชมยาม
เออ
เออเดี๋ยวของพันหมูพันยาม เอาถุงมือ ครับโอ้พันแชมมาแล้ว
ยามใช้ครับผม
ดึงครับพี่น้องโอ้เบ็ดนี่ งูดีกินลึก ดึงดึงวะนี่ไหม
ดึงเลือกแค่วะ
<laughs> โอ้เป็นไงพัน <laughs> เบ็ดขาด
งานเขาเลย
เบ็ดขาดโอ้ บอบอบอ
พี่น้องเขียวอยู่ครับ
เกี่ยว เกี่ยวเหลียวยืนเนี่ย โอ้ของผมกับ ผมว่า หนักเกิน หื้อยาอย่างเดียว ไทย แต้มแรกบ่มีครับแต้มแรก
แต้มแรกไม่มี
อันนี้พานหมูใส่เองเลยเด้อนี่
ครับผม
สามสิบหลังโอ้บักไว้กินครับ
ไว้กิน
หอยกิน มันก็เอาบักหอยออกก่อน ยอมหอยไว้นั่นเออโยนพุ่น เกี่ยว โอ้ยบักหอยลาย พี่น้องอยากกินบักหอยปะ มามาผมพามาเอาฟรี เอากระสอบเอากระสอบมาใส่เอาเลย โอ้ของผ่านแชมป์ครับ หยุดปอหยุดปอ ดึงอย่างนี้พี่น้อง โอ้ยเกียงเพียน เปลี่ยนไม่ลอย กูหกห้องมึงอีก
ตัวตัวตัวดึง
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปรอช็อตเด็ดๆเลยเนาะ หลายพูด เรื่องเหยื่อกับบ่มีประโยชน์ วัวพันอีก เฮ้ย ถั่วอยู่ไหมถั่วอยู่ยามซาพูดเนาะ
เป็นเงียหล่อน
เงี้ยร้อนเงี้ยร้อน เหมือนเก่าเหมือนเดิม บ่ใส่รองเท้า นี่แล้วปูเลิกงานมาเนาะใหม่ๆเนาะ ไปหาใส่
เงียนเลย ประมาณนี้ว่าแม่เฒ่าคนหากินเก่งๆจังซี่
บีมากันบ่แม่เฒ่าคนหากินเก่งๆกันว่ะ อู้เพิ่นว่า น้องอู้
น้ำมันไกลวะ
อู้อีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
บ่น้ำมันตีง ไม่ยุ่ง
เออ อยู่จากตัว
รวยลายพาพันยำว่า นี่ยังยุ่งแกงอะไรพี่น้อง อยู่ดิ อยู่วัดนี่แม่บื้อ อะไรอะไรหรือปลา
ผมไม่รู้อ่ะ ย่านวะ
อย่างหยัง
น้อง
อะไรอ่ะ อู้น่ะกุดไปนึงครับพี่น้องถอนเลย ถอนเงาวะถอนเงาวะนี่ตีถุงถ่ายเลยครับหนึ่งแต้มของพันแชมป์ นี่ล่ะ คือบ่ทั้งคนอ่ะ หยุดหยุดอยู่นี่
โอ้ รุดปากวะ
ค่ะ
หยุดอยู่บางหันรุดปาก
ไปไปยัง
ปะคอ
โอ
ดึงปืดบางหันแหละ
้
โอ้รุดปากวะ
หากแตก
ใส่บ่เปลี่ยนหรอกโอ้ใส่เสื้อเดียก
โอ
โอ้้ พี่หมูละทุก <laughs> ขาเลยว่าสั่นว่า
มึงเปิดถุงถ่ายยังดิ โอ้พันเทียม ไหลบ่ไหลบ่ เป็นไหนโอ้ใส่ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
ไม้นี้ต้องใส่กางเกงขาสั้นพี่น้อง
โอ้ บ่าใส่ขาเหนียวตัว ใส่บุตรเหนียว กูได้ก็ได้กูแล้วก็ทิ้งนุ่ง มันถอดบ่ กินเลิกกิเลสปะคอ ไอช่อนน้อย หนึ่งแต้มสำหรับพานแชมป์ ไว้บางหันดุดไว้พี่น้อง
ตัวหันรุดเลยครับพี่น้อง
เบิด เบิดคำที่เบา
เขาแรงให้แม่แล้ว แม่เขาแรงให้แม่แล้ว
ต้มปุ่น เฮ็ดเข้มๆจำพุละคำแล้วก็
เฮ็ดหน่อยๆเข้มๆหน่อยๆเข้มๆเด้อพี่น้องเด้
เออ จำพุละคำกัน บื้อ
อ
คือบ่ ตัวเดียว บ่ นี่คือที่คือครับปากก็เอาครับพี่น้อง บ่คือ
หาฟองหาฟองออกครับ
พัน พันนิกพันนิกนิกน้อย สิบ มันใส่หน่อยเถอะ นะมันก็ว่านะ
อ้างว่า
อืม อืม ลากเรือพุ่น ขาดปาก พันเหม็นมาได้มากเด้อพันเหม็นโอ้เสียดายคักพันเหม็น
เนาะ
มันอยู่บนคลิปพันเหม็นโอ้พาไปอีกเนี่ยจะไปอีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวอยู่ครับผม
ครับพี่น้อง ปลาตีน สองตัว หนักถุงมันต้น เฮ้ย คือบ่พันนิก บ่คือเพิ่นว่าโอ้ย โอ้จมครับพันแชมว่า ฮือฮือเพิ่นว่า ดึงอีกแล้ว
โอ้ยดึงไปครับพี่น้อง
นี่ยังดึงไก่ว่าจริงไหม หล่อน <laughs> หล่อนอีกแล้ว
ขาดปาก
นี่หลังหนึ่ง อู้ ไอ้พาพี่น้องยามให้มันเบิ่ง อู้ขาด
ขาดปี
ขาดปาก
สุดเลย
ว่ามันหลุดปากตัวหนึ่ง
รุดปากตัวนึงยังวะว่าหัน
<laughs> ได้อีกตัว
เออจับไปพ่อแล้วดิ พ่อปลาแล้วลงนี้ลงนี้ลงนี้มันพ่อจีดึงกอยาวออก ดังปึ๊ด ไปอะไรเลย อันนี้ยามเลยดิพี่
ทำแล้ว
ฮะ
ทำแล้ว มันข้างเงาบัวไปงานผักบุ้ง ไอ้พันอีกมีจักเต็ม นู
บ่
ใช่ใช่นี่นี่เข้ม ใช้อ้อมไปพุ่นแม่นบ่นี่ นี่
ที่เดียวเห็น
บ่ปาก
แม่พุ่นมันดึงไปพุ่น โอ้อยู่พี่น้องโอ้ยเอาทิ้งไว้นี่หลังนึงเลยนี่เอาถือไว้
ใช่ล่ะใช่พี่ใช่
นี่นี่นี่เห็นอยู่
โอ้ย พี่น้อง
โอ้เบิ่ง
โอ้
ปลาไหล
ลากลากลากน้ำใสพี่ไปน้ำใส
ปลาควายใหญ่คักๆสามโลได้ตัวนี้ครับ
ไปน้ำใส ผมไปน้ำใส
ขอสามโลเด้อ
กวนตีน กวนตีน กวนตีน
ข้างเลย
กวนตีนปานพี่หมู กูตกตรงทางเด้อจันว่า
นี่เซ่เลย
ไม่ใช่ล่ะ น้ำสายไป ลงไปเลย เปียกแล้วครับบ้านหมู พี่น้อง เฮ้ยอยู่วะ อยู่วะ อยู่วะ สีใสมัน
โอ้หาใจอยู่
นั่นดีพี่จับพี่จับน้ำหอดเป็นไปลงไปนี่เลย
ไปอยู่ได้อยู่
ได้ปลาบ่
บ่บ่ติงวะ บ่ติงไปแล้ว พันปอเขาไปแล้ว อุ้ยไหลไหล
เอาเอาพี่น้อง
ขอสามโลเด้อขอ
ไหลไปไหล
โอ้ย
สามโล
ของชื่อคนตีน
ไปไหลครับพี่น้อง
เฮงไหนครับ
ผมว่าสามโลครับ
พันหมูใส่ใส่ใส่
สามโลสามโล
ไหลไปไหล
อะไรเออพี่น้องโอ้เดี๋ยว ดูพี่น้องพี่น้องครับ จับถือตัวแล้วครับโอ
อู้บักง่ายบัก้ใหญ่เลยครับ
พี่น้องครับผม
อู้สามโลอะไรตัวนี้
พี่น้องครับผม
เอา
เอาโฟมโฟมแตกกูได้กูมันกินเลิกอยู่แล้วล่ะปลาไหล กินเลิกวะ มัดไหมมัดไหม
เตะ
มีดึงครับมีดึงหลังนี้มีดึง
ดึงยัง
ปลาเราดึงอ่ะ
ดึงยัง ดูคุณเลือกๆคุณ ไป
ระวังตกน้ำด้วยครับ
ไปอยู่
เอ้ยปลาคอน้อย
บูไปขอหน่อยมันไป ไปอีกแล้วเต็มโอ้หลายเต็มเลยพันเต็ม
เออกันแย่ก็หามึงก็บ่เอิ้นหน่อยเด้อ
แม่งฟิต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 ยุ่งไหม โอ้ยุ่งหลายแต่ว่า
แม่งมันคือกินขี้เดือนใหญ่เข้าไปได้วะ ว่าเปียงเงี้ยตัวนี้
เฮ้ย เทียบกันดิ
อ้ายตา อืมขี้เดือนก็ยังอยู่
โอ้ยบ่ปาก งัดขึ้นจักหกเจ็ดขีดแม่เว้ย
นี่ไงเข้าไปเบิดแล้ววะ
อืม ว่าดอก
กูเวิร์ดเขาเคย นี่ครับของพันแชมป์ครับผมผลประกอบการ
ใช่ละ
ขนาดใส่บ่เป็น
ให้เลยยัง
ฮะ
ใช่ยัง
ใส่เลี้ยว
เอ้าเออใช่เลยจี โอ้ ลืมเลยวะ
ป่าจะตกอยู่
เนี่ย ไปได้ตรงลืมเสียเนาะว่างั้นเนาะ มีไม้ด้วย
ได้ข้างเดียวติ ใช่
เออ อันนี้ว่าได้มันหก
หก
ใจ
พี่ระวังตกน้ำด้วยพี่ย่างเชียงเชียงออกเออกอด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 เสาไว้ น้ำลึก
โอ้ผู้ใดสร้างมาตัดหญ้าเดี๋ยว
ของหาของ
อ่าพอแค่หนึ่งหลัง
ไปเก็บ ไม่เห็นเบ็ด
คือสิบ่ไปหลังนี้ อยู่คือเก่า
เฮ้ยเพิ่งอยู่ อ๋อจะใส่หางมันพี่ บักยางเลิกอ่ะ
<laughs> เครื่องเกียง
<laughs> บักยางเลิก อยู่บ่ ฮะ นี่บ่ ใส่เงี้ยนี่ใส่เงี้ย อิหยัง
อืม
ลงเบ็ด
เอา
<laughs> ว่าเป็นปลาไหล
แข่งอันใหม่ด้วยครับ ใส่เงี้ย พานิก <laughs> มาแล้วครับพานิกอ่ะ
เยี่ยม
ถึงแต้มของพานิก
พอเฮียขี่เดือนมันผ่านจก
มับ
ขาใส่
สุดสวยครับพี่น้อง ไป
ไป ไหนนะมันนี่ ของ
พันหมูครับผมเข้าไป น้อง <laughs> เบิ่งผลประกอบการของพันหมู ว่ามันจะเป็นยังไง
จากลงทางรถเด้อ
พันพันหมูพันหมูเท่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 ขี่เดือนใส่เนี่ยเนี่ย
อ่ะไม่ใช่นะ อ่ะพี่น้อง
ก็ต้องจัดหมักอากนี่ ห้ามขาดครับผม หมักอากจะขาด เนี่ย ไป
ยามอีกรอบนึงค่อยกลับบ้านเนาะครับ
ท่านอีกยามเด้อนี่
อยู่รถ
อยู่รถเจ้า
ครับ
ครับ
หิวพี่น้อง เจ้าอยู่ครับ <laughs> ปลาตีน ไม่พี่น้องครับ พันหมูใส่ไปใส่ปะ ไม่เยี่ยม คือลากไปไกลแล้ว เยี่ยมครับพันหมู ร้อนดิ
อยู่อยู่อยู่ โอ้
อืมแบตเตอรี่ต่ำครับของพรานหมู เปิดโหมดประหยัดพลังงานนี่
มาถึง
เจ้าครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เอาโทรศัพท์เพิ่นมา โทรศัพท์ข่อยเดี๋ยวพี่ เออเดี๋ยว ครับพรานหมู พี่น้องครับพรานหมูอยู่ว่าซั่นว่า จกจกจกเลยพี่จก จกเลย จก จกเลย จกไปกำตัว จกกำตัวเลย
พองี้พองี้เดี๋ยว
กำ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  กำค้อนไว้
เบ็ดกูอยู่ใส่
กำค้อนไว้ยับกำลงไปตามสายอ่ะ
พองี้
ยังยังบอก
นี่
พี่น้องครับ บักอาครับโอ้โห
มือ
โชว์โชว์โชว์
บ้านหมูครับบ้านหมู
โชว์โชว์โชว์ คอใหญ่ครับผม
โอ้ยใส่สวย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับพรานหมู
โอ้เบิ่งมันเกี่ยวขาด
<laughs> เกือบขาดปาก
แก้ว
เดี๋ยวครับพี่น้องเออ
จักเตรียมแล้ว หอดสิบยัง
แต้มเดียวนี่แหละ แต้มเดียวที่หัวเด้
อืม
หัวร้องว่ะ
แต้มแรกแค่นี้ แต้มแรกแต่บักอากมาเลยวะ <laughs> พี่น้อง สุดยอดครับผมพรานหมู วันนี้พรานใหญ่มากมากครับบ่ผิดหวังครับพี่น้อง
ได้เฮาตัว
ไม่ผิดหวัง
ถึงตัวหน่อยก็ได้แต้มหลายว่าซั่น
ถือไปถือไปถือเดี๋ยว
แม่นบ่พี่จับตัวหน่อยแต้มหลาย
เออ ครับพี่น้องครับรอติดตามตอน
อยู่ครับพี่น้องอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
คอใหญ่คอใหญ่ครับ
อยู่ครับพี่น้องอยู่ อยู่อยู่
คอใหญ่คอใหญ่ครับ
อยู่อีกแล้วจกจกจกน้ำจกน้ำ
คอใหญ่คอใหญ่
จกน้ำ ปลาดุกครับพี่น้องรอบนี้บ่กล้าจกน้ำ
ปลาดุกใหญ่บ่
ไม่ใส่สวยแหละว่า
อู้ใหญ่อีหลีครับ
พี่น้องใส่สวยครับพี่น้อง
โอ้
ขึ้นมาพี่
พานหมูอีกแล้วครับพานหมู
โอ้พรานหมูครับผม
สองแต้มแรกๆใส่สวยทุกตัว
สุดยอดครับสุดยอด
เดี๋ยว
สุดยอดครับพรานหมูครับผม
ผ้าใหญ่ผ้ามาก
โอ้ สุดยอด เฮียพี่น้อง
ปลาคอใหญ่
ระวังเลยพี่
หัวก็ใหญ่โตก็ใหญ่ครับ
ครับผม
นี่
เรียบร้อย เขาเลิกไปละ ระวังไงเด้อพี่ อู้พี่น้องครับผม
สองแต้มติดต่อกัน
สองแต้มติดต่อครับผม
สู่ฟันหมูได้จักคนเลย
<laughs> บ้านหมูมีแต่บักอากๆครับผม พานจำมีแต่บักซ้ำหำบักพานิก